ย่านหยังบ่ย่าน ย่านรถส้วมมันได้ไหม ย่านรถดูด
กินเลย
เอาชนอีกรอบนึง ฉลองหนึ่งล้าน ย่านหยังบ่ย่าน ย่านรถส้วมมันได้ไหม ย่านรถดูดซ่วมมันได้ไหม คือย่าน เป็นหยังคือย่าน
ตามกับบ้านด้วยอ่ะบัวบัวไป ไปเอาให้ยัง
ย่านรถดูดซ่วม โทรศัพท์อยู่ไส
ว่าอยากกินนั่งอ่ะ
เอาโอเค โอเค
เออ
ไป จะไปซื้อหยัง ไปซื้อดีโด้บ่ หรือซื้อลูกชิ้น ไปซื้อขนมบ่ เอาก็บ่ปาก จะกินอีหยังซะนะ ไปบ่ไปบ่ไป สิพาไปซื้อขนมเนี่ย ไปก่อนเด้อ เหลือปีโป้อยู่บ่กินเด้อ ให้กินแหน่ให้ซิมแหน่ เอาชนหน่อย ชน ชน ชนปีโป้อีกหน่อย ชนอีกหน่อยรอบนึง เอาชนหน่อย ชนปีโป้หน่อย
กินเลย
เอาชนอีกรอบนึง ฉลองหนึ่งล้านวิว ฉลอง ชน พอแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิน กินน้ำแน่มันสิเหมือนแล้วเอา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  เห็นไปกินน้ำแน่ เอาเอา กินน้ำแน่จ้วงแน่โอ้ย เดี๋ยวจะไม่ไม่กินแล้วขี้เดียด อืมกินเหมือนผู้เดียวแล้ว น้องมาด่าแม่บ่แบ่งให้พ่อเลย โอ้ย เหมือนแล้ว ไปซื้อไอติมบ่ ไอติมร้านแม่นุ่มบ่
ไปไปดึกขนมน้ำ
ซื้อขนมน้ำแต่
บ๊ายบายบีบี
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายบายเอาบายบายก็หันหน้าทางพุ่น ไปซื้อขนมปะ
บาย
ไป ขึ้นรถเลย